หลายคนเนี่ยสงสัยใช่ไหมคะว่ากันแดดเนื้อมูสเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันดียังไง เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากันแดดเนื้อมูสเนี่ยเป็นเนื้อกันแดดที่บางเบาค่ะเหมาะสำหรับคนที่อยากปกปิดนะคะ แต่ไม่อยากดัดหน้านั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ กันแดดเนื้อมูสเนี่ยจะบางเบาดุจใยไหมค่ะทุกคนจะลักษณะนะคะนิ่มๆเหมือนโฟมค่ะ แต่ทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยก็คือเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเนอะหนะค่ะ และนอกจากกันแดดใยไหมนะคะ จะเนื้อเนียนแล้วเนี่ยยังสามารถปกปิดได้แบบธรรมชาติอีกด้วยค่ะทุกคนไม่วอกไม่โป๊ะแน่นอน
และ SIRA Sunscreen ตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นกันแดดเนื้อมูสสีเบจแถมยังมี SPF หกสิบ PA บวกบวกบวกอีกด้วย
แต่จะบอกว่ากันแดดซีร่าตัวนี้เลยค่ะทุกคนทำงานแบบ two in one นะคะ คือการกันแดดลดการเกิดฝ้าใหม่ค่ะ แล้วก็ลดฝ้าเก่าได้ด้วย ยังมีนะคะที่เลือกใช้กันแดดซีร่าเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานนะคะ ออกงาน outdoor เป็นประจำคือโดนแสงแดดเป็นประจำเลยก็ว่าได้ เป็นบ่อให้เกิดฝ้าหนักมากๆเลยค่ะทุกคนก็ได้กันแดดซีร่าตัวนี้เลยค่ะ เข้ามาช่วยบำรุง อีกอย่างนะคะที่เลือกเป็นเนื้อมูสก็คือว่าใช้เวลาอันน้อยนิดนะคะ ในการเกลี่ยก็คือง่ายดายมากๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนค่ะทุกคนปกปิดอย่างเป็นธรรมชาติ แนะนำเลยค่ะสำหรับกันแดดซีร่านะคะ เชื่อเลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอน